กิจหนึ่งนะคะ หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สามสิบห้า โดยกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์ห้า ซึ่งปฏิบัติภารกิจบริเวณจุดตรวจจุดสกัดกั้นบ้านแม่พลูอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ในขณะนั้นได้รับการร้องขอจากนายพระสพโกศลวิชัย อายุ สี่สิบสอง ปี ขณะที่ขับรถยนต์กระบะผ่านมาที่บริเวณดังกล่าว เพื่อจะมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลท่าสองยางค่ะ โดยภรรยาของนายพระสพนะคะ คือนางสาวรจนาวิทยาศรีท้องแก่ใกล้คลอด
อืม
ในระหว่างทางมีอาการเจ็บท้องขึ้นมาอย่างรุนแรง อีกทั้งในระหว่างทางถุงน้ำคร่ำแตกแล้วด้วย ศีรษะเด็กโผล่แล้วด้วยค่ะ
ครับ
ก็เลยขอให้หน่วยทหารที่ประจำอยู่ที่จุดตรวจจุดสกัดเนี่ยเข้าช่วยเหลือ ในเวลานั้นนะคะ ถือเป็นนาทีชีวิตจริงๆ จ่าสิบเอกธนาเดชจันทริศเข้าให้การช่วยเหลือ พร้อมกับทำคลอดและปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยสามารถทำคลอดได้อย่างปลอดภัยทั้งแม่และเด็กค่ะ
ครับ
เด็กทารกนะคะเป็นเพศชายน้ำหนักประมาณ สอง กิโลกรัมเศษ ทั้งนี้กำลังพลก็ได้ช่วยเหลือการประสานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองบัว ให้นำรถฉุกเฉินมารับตัวแม่และเด็กไปที่โรงพยาบาลท่าสองยาง
อืม
เพื่อตรวจสุขภาพเบื้องต้น และดำเนินการตามหลักการแพทย์ต่อไปค่ะ
โอ้ ยิน